อย่า โอ้โหเอาเอาซะเนาะเอาซะเนาะ อย่าโอ้ยเอาซะแล้วอือตีดีไหมเนี่ย แหมพอแม่จะตีก็จุ๊บ อ๋อ แม่ตีดีไหมเนี่ย หือ ตีดีไหม เออพอจะตีมันก็จุ๊บเอา นี่ ดื้อจริงเลย จะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน นะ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  โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ แขนแม่นะมีแต่แผล เอาซะหน่อยนะ หึ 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 พูดถึงก็สงสาร ลุงพลป้าแตน อ่า เดี๋ยวเหลืออีกสองศาล อุทธรณ์กับฎีกาเนาะอีกสองศาลก็รอลุ้น ต่อไปนี้ก็จะไปหาช่วยเหลือคนไปทั่ว ช่วยเหลือเขาเป็นอย่างนี้แหละ ได้กินก็ดีบ่ได้กินก็แว้งกัด นี่แหละก็ว่าสัจธรรม ของมนุษย์ ขนาดกินอยู่ด้วยกันนั่นน่ะเพื่อนกันนะ เห็นไหมล่ะเขาพูดน่ะ ไอ้นกฮูกอะ ไอ้บอกนกฮูก แล้วก็อีสานเขียวอีกนะ นี่ผ่านมาหมดแล้วเรื่องเพื่อน ไม่คบ ทุกวันที่ไม่คบใคร คบตัวเองคบครอบครัว มันหาความจริงใจยาก มีผลประโยชน์มันก็อยู่ ไม่มีผลประโยชน์ให้มันก็ไปมันก็แว้งกัดเราพร้อมเคยมีแล้วเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะนะ นอนอยู่ด้วยกัน คนจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันนี่แหละ นอนอยู่ด้วยกันเจ้าของเด็กยาม้า ไม่หลับไม่นอน ก่อนเราก็ไม่รู้เนาะ ยาม้ามันเป็นยังไง มันหาว่าอะไรอะ หาว่า เราไปเป็นชู้กันกับผัวมันนั่งเย็บผ้าอยู่นะนะ อยู่ด้วยกันเนี่ย สามคน มันหลอน เลิกคบเลย คบกันมาตั้งแต่อายุสิบห้าปี จน อยู่ด้วยกันแบบ กินนอนอยู่ด้วยกันนะเพื่อนกันเนาะ มันมาพูดอย่างนี้ เสียความรู้สึก สาบานตรงไหนเราก็เอา ไม่เคยคิด เรื่องแบบนี้เราบ่คิด ตอนนั้นเราบ่มีลูกมีผัวบ่มีแฟนเนาะ โอ้โหทำไมหนูดื้ออย่างเงี้ยลูก เออ ทำไมแมวดื้อขนาดนี้ อืม คิดจุ้ยจุ้ย มีแต่ตลับ ทองไม่มี เรียกอะไรนะ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเออ ทุกวันนี้เลี้ยงแมวเนี่ย คนมาเข้าใกล้เราแท้มันโดดขย้ำเลยนะแมวนะ เนี่ย ทำไม่เด้อลุงพลป้าแตนเลย เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมา เพื่อนแบบนี้ เตะเอาตามข้างทางก็ได้หรอกเพื่อนแบบนี้ จับผ้าขี้ริ้ว อันไหนไม่ใช้เก็บทิ้งให้หมด อืมอาสนออาสนอ ฟ้ามีตาหรอกลุงพลเลยป้าแตนเลย เรียกอะไรนะ คนไม่เห็นผีเห็นเทวดาบนฟ้ามองเห็น เด้อ เลิกทำดีกับพวกคนนี้ได้แล้ว ฟังดูแล้วไม่มีหาอะไรหรอก มีแต่ว่าก็ว่าว่าก็ว่า พวกหาจำปอดมันเนี่ย เนี่ยเลี้ยงแมวเนี่ยมีความสุขดีด้วย มันไม่ด่าเราด้วย แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว